สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับพบ ในรายการไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ย่านนางเลิ้งครับเพราะว่าด้านข้างผมก็เป็นตลาดนางเลิ้ง นี่ครับ ก็อยู่ตรงร้านนางเลิ้งอาร์ตนะครับ เป็นร้านถ่ายรูป นะครับซึ่งร้านนางเลิ้งอาร์ตนะครับจะเป็นร้านถ่ายรูปเก่าแก่บนถนนนครสวรรค์โดยมีนายหม่อยหยุ่นแซ่งเหี่ยวนะครับเป็นเจ้าของคนแรกเป็นที่รับทำล็อกเก็ตหินแห่งแรกของเมืองไทยครับและทำให้นางเลิ้งอาร์ตกลายเป็นที่เลื่องชื่อในยุคนั้น ปัจจุบันผู้ที่มาสืบทอดกิจการต่อครับยังคงรักษาฝีมือที่ประณีตละเอียดอ่อนได้เป็นอย่างดี และเปิดให้มีการศึกษาถึงวิธีการทำนอกจากนี้ครับบรรยากาศเก่าๆภายในร้านทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์และความสวยงามในยุคสมัยนั้นได้อีกด้วยครับ นี่ครับทางร้านเป็นอย่างนี้ครับ เป็นรูปรัชกาลที่8กับรัชกาลที่9นะครับ นี่ครับจะมีสื่อโฆษณาสมัยก่อน ฮัลโหลฮัลโหล รีบไปที่นางเลิ้งอาร์ตรีบไปที่นางเลิ้งอาร์ตวันนี้ ถ่ายรูปลดราคาแถมรูปขยายโทรศัพท์21121นี่ครับ แล้วก็เป็นรูปรัชกาลที่5นะครับ โอ้โห แล้วก็มีกล้องนะสมัยก่อน นะครับสยามสตีลกรุ๊ปด้วย นะครับนางเลิ้งที่รัก เมื่อสยามเมื่อวันวานโอ้โหเก่ามากๆนี่ครับ โกดัก <laughs> โกดักอะไรอย่างงี้นะแล้วก็รูป นะครับ แบงคอกอะไรสักอย่างนะครับ โอเค ได้ทีนี้มาดูด้านนี้บ้างครับ นี่ครับ ของเก่าแก่ทีเดียว นะครับ นะครับนี่ครับสถานที่ ล็อกเก็ตหิน นี่ก็บอกว่าอะไรนะล็อกเก็ตหินใช่ไหมขอรับทำล็อกเก็ตหิน โอเคนี่ครับคร่าวๆประมาณนี้ครับกับร้านนางเลิ้งอาร์ต นะครับ อยู่ย่านนางเลิ้งนี่เองครับ มาพบกันได้ ผมนี้ผมมาลาแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ